จะดีกว่าไหม ง่ายจบครบในช่องเดียว สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ รักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวค่ะ ค่ะวันนี้นะคะการมานำเสนอเมนูแกงไก่บ้านใส่มะเขือพวงค่ะ วัตถุดิบนะคะ การจะใช้ไก่บ้านค่ะ เนื้ออกแล้วก็เนื้อน่องตับไก่กึ๋นเครื่องในไก่อะค่ะ ใส่ไปด้วยอร่อยมากเลย บอกเลยนะ อยู่บ้านการกินประจำพ่อทำให้กิน อืมใส่ใบโหระพามากน้อยตามความชอบค่ะ ใบมะกรูดฉีกนะ ต่อไปนะคะมะเขือพวงค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ แล้วก็จะมีลูกโดดค่ะ ยิงรัวๆลงไปเลยค่ะ เขียวแดงนะคะ ใครมีเป็นพริกชี้ฟ้าก็สามารถหั่นแฉลบใส่ได้นะคะ เพิ่มสีสันค่ะ อ่าพริกแกงค่ะ วันนี้การใช้พริกแกงใต้ค่ะ ประมาณสองช้อนนะคะกะปิค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนนะ แล้วก็มีกะทิค่ะ ไปค่ะ แกงง่ายๆนะคะหม้อเดียวเอาอยู่ทั้งบ้านอีกแล้วค่ะ การจะเติมน้ำเปล่านะคะ ลงไปก่อน สักประมาณหนึ่งแก้ว การจะทำเป็นหางกะทิค่ะ แกงแบบกะทิไม่แตกมันเนาะ กะทิที่การใช้วันนี้ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะ ใช้กล่องเล็กค่ะ ใครมีเป็นกะทิสดอร่อยถึงใจแน่นอนจ้า ไม่มีก็นี่เลย กะทิกล่องค่ะ ง่ายสะดวกเหมาะมากๆกับแม่บ้านยุคใหม่ <laughs> กะทิร้อนค่ะ ใส่พริกแกงลงไปค่ะ กับกะปินะคะ รอกะทิเดือดอีกทีนึงค่ะ ใครไม่มีเป็นพริกแกงใต้ใช้พริกแกงแดงพริกแกงเผ็ดทั่วไปได้เลยค่ะ เชื่อว่าหลายๆคนนะคงแกงเป็นกันแล้วอะเนาะเออแต่ทีเนี้ยลองมาดูวิธีการแกงแกงแบบที่ เขาเรียกว่าอะไรอะแกงในแบบของการอะเออ <laughs> อย่าลืมนะคะ คิดอะไรไม่ออกคลิกเข้ามาเลยค่ะในช่องดีกว่ากินดินนะคะ เป็นตัวช่วยค่ะในการย้อนวันวานนะ แล้วก็เป็นตัวช่วยในการเตือนความจำเออ เป็นเพื่อนกันค่ะ ผัด ให้น้ำแกงเขาเดือดแบบนี้เลย เดือดปุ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 ดหอมฉุยเลยค่ะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเสร็จแล้วก็เอาไก่อะค่ะ พร้อมเครื่องในค่ะ ตับไก่บ้านอร่อยมาก ให้เขาโดนโดนน้ำแกงนะ โดนความร้อนสักแป๊บหนึ่งก่อนนะคะ อย่าเพิ่งไปผัดเขา ไก่เริ่มแบบตึงๆ เราก็ขยับขยับ ใครไม่มีเป็นไก่บ้านก็ใช้ไก่ตลาดทั่วไปได้เลยค่ะ มีเอาเท่าที่เรามีอะเนาะ เอาตามที่เรามีอะค่ะ จะสับเป็นกระดูกนะคะ ใส่ลงไปก็ได้ค่ะ วันนี้การมีเนื้ออกไก่อยู่ การก็จะทำเร็วๆกินก่อนนะคะ หิวข้าว <laughs> หลังจากนั้นนะคะ เราเห็นว่าไก่อะค่ะ เขาเริ่มสุกแล้วเราก็ใส่กะทิลงไปค่ะ สักเล็กน้อยก่อนนะคะ เนี่ยพอให้น้ำขลุกขลิกเนี่ยค่ะ ขยัดไว้สักหน่อยหนึ่งนะคะเดี๋ยวจะทำเป็นหัวกะทิค่ะเป็นวิธีการแกงแบบว่าให้เข้มข้นนะคะถ้าเกิดเราเห็นว่าน้ำแกงข้นเกินไปนะสามารถเพิ่มน้ำค่ะ เนี่ยค่ะเล็กน้อยนะคะถ้าเราอยากให้น้ำแกงค่ะเข้มข้น อ่าเราก็เติมไม่แค่เล็กน้อยพอค่ะไม่ต้องเติมเยอะ นี่เลยปรุงรสกันค่ะโดยการจะใส่น้ำตาลมะพร้าวนะคะลงไปค่ะ สักประมาณครึ่งช้อนเนาะ ค่ะน้ำปลาค่ะสักประมาณหนึ่งช้อนค่ะลองดูก่อนผงปรุงรสค่ะครึ่งช้อนชานะคะ เพิ่มความกลมกล่อมค่ะ ชิมอีกทีค่ะ เนี่ยน้ำแกงก็จะข้นๆแบบเนี้ย อ่าโอเครสชาตินะคะได้แล้วค่ะ หลังจากรสชาติได้แล้วนะค่ะใส่มะเขือพวงลงไปเลยค่ะ นี่น่ากินแล้วเห็นไหมมะเขือพวงนะเขาจะขึ้นง่ายมากเลยนะตามในสวนอย่างเงี้ยบางทีไม่ได้ปลูกเองอ่ะจะขึ้นโอ้ยออกดอกเป็นช่อเป็นช่อเลยการเห็นงั้นก็อดใจไม่ไหวเก็บมา กลับไปบ้านทีนึงเนี่ยจะได้แบบวัตถุดิบแบบบ้านๆกลับมาเนี่ยค่ะแกงเนี่ยใครมีเป็นมะเขือเปราะนะก็สามารถใส่ได้จ้ะ ให้เดือดๆหน่อยนะคะ เร่งไฟขึ้นค่ะ แต่ตอนนี้ของการน่ะเนื้อเนื้อไก่อ่ะสุกละ เดี๋ยวรอให้น้ำแกงเดือดอีกทีนึงค่ะ นี่ลูกโดดจ้ายิงลงไปเลยค่ะ โอ้ยน่ากินเลยเห็นไหม ตกแต่งค่ะไม่กล้าเคี้ยว <laughs> เอาไว้ตกแต่งเฉยๆใบมะกรูดค่ะโรยลงไปค่ะ อันนี้จะเป็นหัวกะทินะคะกะทิข้นๆที่เหลือค่ะใส่ลงไปค่ะ ใครจะเพิ่มกะทิอีกก็ได้นะอยากจะให้น้ำเพิ่มเงี้ยได้ค่ะไม่เป็นไรเพิ่มเลยแล้วก็ใบโหระพาค่ะปิดท้ายจ้า จะเสร็จแล้วนะคะแป๊บเดียวค่ะ นี่เลยอืม น่ากินมาก จะให้น้ำเยอะกว่านี้ก็ได้นะคะ อย่างที่การบอกอะค่ะทำกับข้าวเนาะไม่มีถูกผิดอะค่ะจัดได้ตามความชอบเลยอะยิ่งรสชาติอะค่ะปรับได้ตามความชอบตามใจเราต้องการเลยเอาของการอะเป็นวิธีการเป็นแนวทางนะแล้วเราก็สามารถปรับเพิ่มเติมต่อยอดได้ นี่ ค่ะโอเคค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะไปค่ะข้าวสวยร้อนๆมาปลาเค็มมานะคะปลาหมึกแห้งทอดมาจ้าปลาจิ้งจ้างมาเลยค่ะนี่นะคะ ว้าวน่ากินไหมคะอืมแกงกันแบบน้ำคลุกคลิกแบบนี้นะคะน้ำไม่ต้องเยอะโอ้ยเข้มข้นมากเลยค่ะหอมทะลุบ้านไปแล้วค่ะเอ๊ <laughs> ค่ะสีสวยๆแบบนี้นะคะลองดูค่ะค่ะง่ายๆนะคะฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ หอมมาก น่ากินอ่ะ